นี่นะครับก็คือบ้านของพี่พจน์อานนท์นั่นเองนะครับทีมงานวันนี้นะครับห้ามผิดพลาดเลยนะมิฉะนั้นคุณจะโดนฟ้องนะ ขอโทษนะฮะ
ฮะ
เน็กไทของยามเหรอฮะ ป้อมนี้ป่ะฮะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เทส
พจน์อานนท์นี่แสบจริงๆนะพี่
อย่างนี้ไม่ใช่เทส
เคยพาใครมาปั้นในห้องบ้างไหมครับ
มาปั้น
ไม่เคยพาใครมาหลอกปั้นในห้องต้องถามว่ามีใครอยากจะมาห้องนี้บ้างไหมแต่ถ้ามีคนมาพี่จะนอนหงายนะ
อ๋อ นอนหงายเพราะว่า
พี่กลัวเขาปั้มไงก็ต้องหงายไว้ก่อนเขาจะไม่ต้องพลิกตัว
อ๋อ ครับผมครับ
กับรายการบ้านใครว่าวาไรตี้สนุกพ่อบุกรุกทุกบ้านห้ามพลาดนะคะ
บ้านใครว่า วาไรตี้สนุกพร้อมบุกรุกทุกบ้าน ครับผม
ตอนตายจอห์นดีแลนมาหาพี่ด้วยนะ
ว้ายจริงเหรอ
จริงๆ น่ากลัวมากไอ้จอห์นมามันนั่งอย่างนี้เลยอ่ะ ตัวเละๆมาเลยอ่ะ